มีเรื่องราวที่ติดใจอยู่นิดนึงเพราะผมไม่ค่อยได้ใช้ฟีเจอร์นี้นะครับ เนื่องจากสมาชิกโทรเข้ามาในบริการหมอคอมที่สายด่วนหนึ่งสี่หนึ่งสี่ เช้าวันหนึ่ง สิบโมงนิดๆตูด สวัสดีครับบริการหมอคอมครับวันนี้สอบถามเรื่องอะไรดีครับเบื้องต้นขอชื่อนามสกุลของผู้รับบริการก่อนนะครับอืม เมื่อกี้ได้ยินไหม มีอะไรติ้งมาในมือถือ Android ผมแต่ ไม่มีการพูดในหน้าจอล็อกใดๆเพราะผมล็อกหน้าจออยู่นะครับนะสดๆกันเลย <laughs> คือไม่ได้สดหรอกแต่ว่าบันทึกแล้วมันก็เข้ามาอย่างเงี้ย ซึ่งโดยปกตินะครับเครื่องผมตั้งไว้แบบนี้แต่สมาชิกบอกว่า อาการนี้แหละครับคือ ผมตั้งแล้วให้ อ่าน การแจ้งเตือนในหน้าจอล็อกแต่มันมีแต่ ไลน์หรือเสียงติ้งตึ้งนู่นนี่นั่นของ Messenger หรืออะไรเข้ามาที่มีคนส่งมาแล้ว เราไม่รู้ทั้งๆที่เราใช้งาน Talkback บนระบบปฏิบัติการ Android อยู่แต่ตั้งให้อ่านแล้วผมเองก็บอกว่าเออ ผมหมอหมอหมอคอมเองเออไม่แน่ใจเหมือนกันครับเพราะว่าไม่ได้ใช้ฟีเจอร์นี้เพราะปิดไว้เดี๋ยวขอไปเปิดก่อนนะครับ โดยฟีเจอร์นี้ก็จะอยู่ในการตั้งค่า Talkback เดี๋ยวปลดล็อก
สิบห้านาฬิกาหกนาทีนอนหนูปลดล็อกปลดล็อกอุปกรณ์แล้ว Pixel Launcher หน้าแรก
อ่ะ แล้วเข้า เมนู Talkback ครับสามนิ้วแต่หนึ่งครั้งหนึ่งนิ้วลงเลี้ยวขวาหรือหนึ่งนิ้วขึ้นเลี้ยวขวาแล้วแต่คุณนะปึ๊บ เปิดสิเปิดสิ
เมนู Talkback การดำเนินการอยู่ในรายการการดำเนินการ
อ่าแล้วก็ หนึ่งนิ้วปัดซ้ายหรือหนึ่งนิ้วปัดขวามาได้เรื่อยหาหาอะไรหา
การตั้งค่า Talkback
การตั้งค่า Talkback ครับเจอแล้วหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไปปึ๊บ
การตั้งค่า Talkback นำทางขึ้นปุ่มไม่อยู่ในรายการฟีเจอร์เสียงการตั้งค่าการการพูดรายละเอียดสี่จากยี่สิบเอ็ด
แล้วก็หนึ่งนิ้วปัดขวามาหา การพูดรายละเอียดเนี่ยครับเจอแล้วหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไปที่การพูดรายละเอียด
การพูดรายละเอียดนำทางขึ้นปุ่มไม่อยู่ในรายการ
แล้วก็เมื่อเข้ามาแล้วหนึ่งนิ้วปัดขวามาเรื่อยๆหาเมนู
พูดประเภทองค์ประกอบสำหรับ
ไปอีก
พูดชื่อหน้าต่างพูดชื่อหน้าต่างของ
หนึ่งนิ้วปัดขวาไปอีก
พูดการแจ้งเตือนเมื่อหน้าจอปิดอยู่ปิดสวิตช์แปดจากสิบห้าแสดงรายการที่หนึ่งถึงแปดจากสิบห้า
อ้าวของผมปิดอยู่ แต่สมาชิกบอกของพี่หมอคอมปิดอะแต่ของผมเปิดผมก็เลยบอกว่าลองมาปิดเหมือนผมแล้วเปิดใหม่ไหมครับเพราะว่าค่าบางค่าอาจจะ error ได้ผมก็เจอค่านี้แล้วหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งให้เปิด
เปิด
อ่า
แสดงรายการที่พูดชื่อพูดการแจ้งเตือนเมื่อหน้าจอปิดอยู่เปิดสวิตช์แปดจากสิบห้า
เนี่ยครับ เขาก็ลองมาปิดแล้วเปิดเหมือนผมแล้วก็ลอง restart เครื่องเหมือนกันรวมถึงเปิดปิด Talkback ใหม่เหมือนกันค่านี้ตอนนี้เปิดแล้วนะ
พูดพูดการแจ้งเตือนเมื่อหน้าจอปิดอยู่เปิดสวิตช์แปดจากสิบห้า
ก็คือพูดการแจ้งเตือนในหน้าจอล็อกอ่ะ เปิดแล้ว อืม
Pixel Launcher หน้าแรกไม่อยู่ในหน้า
ล็อกหน้าจอตอนนี้ปิดหน้าจอแล้วนะแล้วคราวนี้ จริงๆเขาบอกเขาเป็นกับ Messenger แต่ว่าเขาบอก ไลน์ ก็ด้วยผมก็เลยลองกับ ไลน์
สิบห้านาฬิกาเจ็ดนาทีลองอีกครั้ง
อ่าลองอีกครั้งเหรออ่าเอาใหม่ใหม่ ใหม่
สิบห้านาฬิกาเจ็ดนาที
อ่ามาปุ๊บส่ง
เอช ที ที พี เอส ช่องข้อความโปรดแต่สองครั้งเพื่อแก้ไขข้อความช่องป้อนข้อความช่องข้อความโปรดแต่สองครั้งเพื่อแก้ไข
อ่า ลองส่งข้อความอะไรดูก็ได้เนาะปุ๊บ
แทรกลองส่งข้อความอะไรดูก็ได้อยู่แล้ว ลบส่ง
กดส่งเลยครับจากเครื่องหนึ่งไปที่เครื่อง Android ที่ใช้งาน Talkback อยู่ อ้าว มีแต่เสียงเอฟเฟกต์ที่ผมตั้งไว้เมื่อมีไลน์เข้า ปึ้งปึ้งปึ้ง เท่านั้นเอง ไม่ดังจริงด้วยครับ
Home
ซึ่งมันเป็นมาตั้งแต่เมื่อไหร่ ผมเองก็มิอาจทราบได้ เพราะผมไม่ได้ใช้ฟีเจอร์นี้มาเลย ตั้งแต่นานแสนนาน แต่มันก็เลยเป็นข้อข้องใจว่า เอ๊ะ มันเป็นที่ตัวแอป ในตัวแอปของคนคนนี้ ในแอป ไลน์ หรือเปล่า ในแอป Messenger หรือเปล่า มันก็เลยต้องมีตัวเปรียบเทียบโดย Screen Reader ตัวอื่น อ่า ผมก็เลยอยากรู้อยากเห็นว่าเอ๊ะ
สิบห้านาฬิกาแปดนาทีนอนหนู
มันเป็นที่แอปอื่นหรือมันเป็นที่ Talkback เอง ก็เลยต้องอาศัย
ปิดโปรแกรมพันหน้าจอรอบคอบอยู่ในรายการหน้าต่างฟีเจอร์เพื่อเริ่มใช้
รอบคอบหรือ Prudence ครับ เปิดหนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง ตรงนี้ผมเอาไว้บนหน้าจอนะ ผมก็เลยแตะไว้ แตะเปิด Prudence ผ่านหน้าจอ
ปิดโปรแกรมผ่านหน้าจอรอบคอบ
อ่าเปิดไหม เปิดไหม
โปรแกรมผ่านหน้าจอรอบคอบเปิด
อ่า เปิดแล้ว คราวนี้ผมปิด Talkback ครับ ผมมี shortcut ปิด ปิด Talkback
กดปุ่มปรับระดับเสียงค้างไว้แล้วปิด
อ่า
Talkback แล้ว
ตอนนี้
Talkback อยู่
ลองเช็คกันก่อนครับว่า Prudence ทำงานแล้ว Sound Effect ต้องเป็นของ Prudence หรือรอบคอบ นี่ดังปุ๊กละ นี่
มีเมฆบางวัด
นี่
กูมีเมฆบางส่วนสามสิบหกองศา C แต่สองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
อ่า Sound ใช่แสดงว่าเป็น Prudence หรือรอบคอบแล้ว
หน้าจอ
อ่า ผมปิดหน้าจอไปแล้วนะครับ คราวนี้ก็ต้องรบกวนอีกเครื่องหนึ่งมาส่งไลน์
สิบห้านาฬิกาเก้านาที
อ่า ปึ๊บ อ่า
ขาสองบิตแต่สองครั้งหน้าพิมพ์ซาฟารีแต่สองครั้งเพื่อแท็บไลน์ทำงาน
เดี๋ยวนะครับ อ่าไลน์
ไลน์
ปึ๊บ
ลบใช้ไลน์ทำงาน
เอาอะไรดีนะ
ใช้สามนิ้วปัดขึ้นเพื่อ
อ่า เดี๋ยวนะครับ
ขอขวดลบ
ลองส่งอีกครั้ง หวังว่ารอบคอบจะทำให้เรามีความสุขดังได้ จะได้รู้ปัญหาที่แท้จริง
แทรกลองส่งอีกครั้งหวังว่าเราจะทำให้ส่ง
หนึ่ง สอง ส่ง ปึ๊บ ไปแล้วครับ
นายหมอคอมลองส่งอีกครั้งหวังว่ารอบคอบจะทำให้เรามีกว่า
เอาเหรอ ก็อ่านไม่จบเนาะ หรือว่าผมส่งไปแค่นั้น แต่ก็ยังอ่านอ่ะเพื่อนๆ แสดงว่าบั๊กครั้งนี้ ผมก็ยืนยันไม่ได้อะครับ ว่าเป็นที่ Talkback กับเครื่องรุ่นผมหรือเปล่า แต่ว่าเครื่องของสมาชิกก็เป็น Talkback เวอร์ชันปัจจุบันผมเป็น สิบห้าจุดสอง นะครับ เลยไม่รู้แต่ว่าเป็นก่อนหน้านั้นไหม แต่เพื่อนสมาชิกที่โทรเข้าในบริการหมอคอมบอกว่ามันเป็นก่อนหน้านี้มาพักหนึ่งแล้ว และเขาก็บอกว่าเขามีปัญหาเนี้ย เออ พี่หมอคอมเขาเขายังไม่ได้ใช้รอบคอบ เขาก็เลยบอกว่างั้นช่วยแนะนำการไปโหลดรอบคอบให้หน่อย แล้วเขาก็ไปโหลดมา โหลดมาตั้งค่าทางลัดแบบเนี้ย เพราะเขาเขาก็ไม่ได้ใช้ซัมซุงนะครับ เขาใช้ เอ่อ เรียว Redmi หรือ Realme เนี่ย เขาก็ไปตั้งค่าให้ปุ่มเปิดปิดรอบคอบอยู่บนหน้าจอด้านล่างขวามือเนี่ย เขาก็เปิดปิดได้ แต่ว่ามันต้องมีการตั้งค่านิดนึง เอ่อ พี่นนท์ณัฐวัฒน์ให้ข้อมูลมาวิธีวิธีการตั้งค่าต้องขอบคุณมากๆในการแบ่งปันข้อมูลว่าถ้าเข้าไปตั้งค่าให้รอบคอบพูดการแจ้งเตือนบนหน้าจอล็อกเนี่ยนะครับผม
สิบห้านาฬิกาสิบนาทีนอนหนูเปิดหน้าจอ
อ่ะเดี๋ยวเราปลดล็อกก่อนนะครับ เราเปิดเมนูของรอบคอบก่อนครับ โดยหนึ่งนิ้ว ต้องปลดล็อกปลดล็อกมือถือก่อนนะครับแล้วก็เมื่อใช้งานรอบคอบอยู่หนึ่งนิ้วลงแล้วเลี้ยวขวาปุ๊บ
เมนูหลัก
เมนูหลักปุ๊บเสร็จแล้วหนึ่งนิ้วปัดซ้ายปัดซ้าย เออซ้าย
ยกเล่นหยุดเล่นนิยายแต่ประเด็นการตั้งค่าแต่สองครั้งเพื่อยกเลิกประเด็นการตั้งค่าแต่สองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
อ่าเนี่ยครับ เนี่ยครับ Prudence การตั้งค่านะครับปัดมาที่เมนูนี้ Prudence การตั้งค่าแล้วหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไป
หน้าจอหลักหนึ่งโปรแกรมอ่านหน้าจอรอบคอบ
จะเข้ามาสู่การตั้งค่าของโปรแกรมอ่านหน้าจอรอบคอบเสร็จแล้วหนึ่งนิ้วปัดขวามา ขวาขวามา
โปรแกรมอ่านหน้าจอรอบคอบการตั้งค่าการเข้าถึงแต่สองครั้ง
ขวามาครับ
การตั้งค่าคลังเสียงแต่สองครั้งเพื่อเปิด
ปัดขวามาครับ
ระดับของรายละเอียดแต่สองครั้งเพื่อเปิดใช้
เออยู่ไหนนาะ
เสียงบีฟและการสั่น การตั้งค่าการแจ้งเตือนแต่สองครั้งเพื่อเปิดใช้งานเสียงบีฟการตั้งค่าการแจ้งเตือนแต่สองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
นี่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 หัวข้อนี้ปัดขวามาที่ การตั้งค่าการแจ้งเตือนครับหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไปปุ๊บ
การตั้งค่าการแจ้งเตือน
เดี๋ยวมันอยู่ตรงไหนเนาะผมก็ไม่ค่อยได้เข้ามาหนึ่งนิ้วปัดขวามา
ปรับแต่งการแจ้งเตือนการอ่านทั้งตอนล็อกหน้าจอและปลดล็อกแต่สองครั้งเพื่อเปิดใช้งานในหน้าต่างของ
นี่ตัวแรกเลยอ่ะเพื่อนๆพอเข้ามาแล้วปัดขวามาทีนึงเนี่ย
การปรับแต่งการแจ้งเตือนการอ่านทั้งตอนล็อกหน้าจอและปลดล็อกแต่สองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
ปรับแต่งการแจ้งเตือนการอ่านเนี่ยนะครับข้างหลังของของคุณอ่ะจะเป็นอะไรก็ตามนะครับเนี่ยปัดขวามาจนเจอเมนูนี้
การปรับแต่งการแจ้งเตือนการอ่าน
ปรับแต่งการแจ้งเตือนการอ่านข้างหลังของคุณอาจจะเป็นเมื่อปลดล็อกเท่านั้นเนี่ยให้คุณหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้ามาตรงนี้
ปรับแต่งการแจ้งเตือนการอ่าน
อ่าปรับแต่งการแจ้งเตือนการอ่านครับแล้วปัดขวามา
ปรับแต่งการแจ้งเตือนการอ่านในหน้าต่างของปรับแต่งการ
ให้ให้ปัดขวามา ขวามา
อย่า เมื่อหน้าจอถูกล็อกเท่า
เนี่ย
อย่าอ่านการแจ้งเมื่อหน้าจออย่าอ่านการแจ้งเตือนไม่ได้เลือกแต่สองครั้งเพื่อเมื่อหน้าจอถูกล็อกเท่านั้นไม่ได้เลือกแต่สองครั้งเพื่อสลับการเลือกหมายเลข
มันจะมี อย่าอ่านการแจ้งเตือน เมื่อหน้าจอถูกล็อกเท่านั้น
เมื่อปลดล็อกหน้าจอแล้วเท่านั้นไม่ได้เลือกแต่สองครั้งเพื่อสลับการ
เมื่อปลดล็อกหน้าจอให้คุณปัดขวามาอีก
ทั้งตอนล็อกหน้าจอและปลดล็อกเลือกแล้วแต่สองครั้งเพื่อสลับการเลือกหมายเลขรายการสี่
ให้ ให้เลือกหัวอันที่สี่เนี่ยทั้งอยู่ในหน้าจอล็อกและก็ปลดล็อกปลดฟังอีกครั้งหนึ่ง
เมื่อปลดทั้งตอนล็อกหน้าจอและปลดล็อกเลือกแล้วแต่สองครั้งเพื่อสลับการเลือกหมายเลขรายการสี่
ใครที่ยังไม่เลือกให้หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเลือกเสร็จแล้ว โฮมออกมา
หน้าจอหลักหนึ่งจากสี่
แล้วคราวนี้ ล็อกหน้าจอไว้แล้วคราวนี้กดส่งก็จะ
หน้าจอ
มีมีการอ่านการแจ้งเตือนแต่ผมก็พบว่าบางครั้งก็อ่านมั่งไม่อ่านมั่งแต่ก็ยังดีกว่า Talkback ที่ ไม่อ่านเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวสลับกลับไปเป็น Talkback อ่า
สิบห้านาฬิกา กูหน้าแรกออกจากหน้าแรก
อ่า เดี๋ยวนะ
กูหน้าแรกหน้าแรกหน้าค้นหาแต่โปรแกรมอ่านหน้าจอรอบโปรแกรมโปรแกรมอ่านหน้าจอรอบคอบแต่สองครั้งเพื่อเปิดใช้งานในหน้าต่างของแต่ฟีเจอร์เพื่อเริ่มใช้
เนี่ย ปิดก่อนอ่าปิดแล้ว อ่าแล้วก็ เปิด Talkback คืนมา
เปิด Talkback วักมีเมฆบางสุดหน้าแรก
อ่า โอเคคราวนี้ล็อกหน้าจอแล้วก็กลับมาส่งเนี่ยมัน
ปิดหน้าจอ สิบห้านาฬิกาสิบสามนาที
แสดงว่าเป็นที่ Talkback นะเนี่ย
งขอขวดลบ
อ่า สวัสดีสวัสดีและสวัสดี
แทรกสวัสดีสวัสดีและขอฝากส่ง
ส่งตึง มาไหม มีแค่นี้ครับเพื่อนๆมีแค่ติ้งแค่นี้เอง อืม มันเป็นบั๊กหรือมันเป็นเพราะ เฉพาะบางเครื่อง ที่อัปเดต Talkback เวอร์ชันใหม่ๆ แล้วเกิดปัญหานี้กันไหมเพื่อนๆ ผมก็ เออ ไม่ ไม่รู้ว่ามันมีวิธี แก้ไขไหมนะครับ แต่ว่าเมื่อลองกับรอบคอบแล้วมันพบว่า เอ่อ เขาอ่านตามปกติ แสดงว่าบั๊กอยู่ที่ Talkback ถ้าใครรู้วิธีแบ่งปันกันได้นะครับ เพราะว่าผมเองก็ มัน มันก็มีที่เดียวนะที่ไปเปิดปิดให้อ่านการแจ้งเตือนในหน้าจอล็อก มันมีที่อื่นอีกไหม ถ้ามีบอกกันด้วย หรือเราต้องรอ รอ Google อัปเดตแก้ไขปัญหานี้ ถ้าถ้าเป็นปัญหาของคุณนะ Google ครับ ฝากด้วยนะ ฝากด้วยนะ มีเพื่อนๆ น้องบรายเนี่ย อย่างพวก หรือพี่บายอย่างพวกเราเนี่ย รอการแก้ปัญหาการอ่านการแจ้งเตือนบนหน้าจอล็อกอยู่นะครับ เป็นปัญหากับหลายๆรุ่น ไม่ ไม่ยืนยันว่าเป็นทุกรุ่น แต่ว่าเมื่อเราพบว่า เออ ตัว Prudence ที่มีให้โหลดใน Play Store เนี่ย อ่านได้ปกติเนี่ย ก็แสดงว่าไม่เกี่ยวกับแอป ไลน์ ไม่เกี่ยวกับ Messenger นะ อืม ใครเป็นมั่ง ยกมือขึ้น เออ ตอนนี้เพื่อนสมาชิกคนนั้นก็ได้ลองไปใช้ Prudence แทนแล้ว แต่ก็จะ เออ เวลาจะเปลี่ยนไปใช้แอปธนาคาร ก็ต้องสลับกลับมาเป็น Talkback ตามปกตินะ เพราะว่า Prudence โดน น่าจะโดนบล็อกโดยแอปธนาคาร อืม โอเค ก็นำมาเล่าสู่กันฟัง กับบริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus ครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ